เอาละครับ กลับมาพบกับเทปพิเศษกันอีกสักนิดนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำสรุปรวบรวมผีปีศาจในจักรวาลหนังเรื่อง Insidious กันไปแล้ว ตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงกันไม่ได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะปรากฏตัวน้อยมากๆก็ตามในแต่ละภาค นั่นก็คือ ปีศาจ Lipstick-Face ปีศาจที่มีใบหน้าสีแดงเพลิง ตัดกับสีดำอันมืดมิด มันได้ปรากฏตัวตั้งแต่ใน Insidious ภาคแรกๆ แต่มันกลับยังไม่มีข้อมูลใดๆปรากฏแน่ชัดออกมา ยังไงแล้ว วันนี้ทาง TalelinkStory จะมาขอเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเจ้าปีศาจ Lipstick-Face ตัวนี้กันหน่อยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันได้เลยครับ ปีศาจ Lipstick-Face หรือที่หลายๆคนเรียกกันในนามว่า Lipstick-Face Demon เป็นตัวร้ายที่จัดได้ว่าเป็นตัวหลักของเรื่องที่อาจจะทำให้เกิดต้นตอของเรื่องราวต่างๆใน Insidious มันปรากฏตัวในหนัง Insidious ภาคเริ่มต้น โดยมันน่าจะสิงสู่อยู่ในมิติปรภพที่ใดสักแห่ง เพื่อเฝ้ารอวันได้ออกมากลืนกินมนุษย์ เหมือนดังเช่นที่มันอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ของดอลตัน ลูกของจอร์จในภาคแรก มันพยายามหลอกล่อเพื่อจับวิญญาณของเด็กน้อย มากักขังไว้เพื่อกลืนกินและใช้เป็นทาส โดยไม่มีใครรู้เลยว่า แท้ที่จริง มันนั่นแหละคือต้นเหตุของเหตุการณ์ในภาคแรก ที่ทำให้ดอลตันหลับไหลอย่างยาวนาน เพียงแต่ว่าสำหรับ Insidious ในภาคแรกนั้น จะมุ่งเน้นไปที่ Bride in Black ผีวิญญาณปาร์เกอร์ซะมากกว่า ซึ่งความจริงเจ้าปีศาจ Lipstick-Face ได้ตามมาหลอกหลอนดาวตันได้สักพักแล้ว และนอกจากนั้นเมื่อเอลิสร่างทรงผู้เชื่อมต่อกับโลกปรภพได้ถอดจิตเข้าออกโลกหลังความตายบ่อยขึ้น มันก็ได้กลายเป็นเป้าหมายให้เจ้า Lipstick-Face ตามมารังควานและเกาะติดเอลิสอยู่บ่อยๆ เช่นเดียวกับที่เธอสัมผัสได้บ้าง เวลาที่เธอรับรู้ถึงภัยอันตรายจากโลกปรภพอย่างรุนแรง ปีศาจ Lipstick-Face จะมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์บ้างเล็กน้อย แต่ผิวของมันจะเป็นสีดำปนแดงละเลื่อ เช่นเดียวกับใบหน้าที่มีสีแดงฉาน ผมสีดำขลับ ดวงตาสีเหลืองถลนออกมา มันมีกรงเล็บสีดำ ที่บางก็ดูออกเหลืองทองเล็กน้อย ลำตัวมีขนไปจนถึงขา ซึ่งจะเรียกว่าขาก็ไม่ถูก เพราะมันได้มีกีบเท้าเหมือนกับแพะ คล้ายกับลักษณะของลูซิเฟอร์ หรือซาตานนั่นเอง เดิมที Lipstick-Face จะชอบล่อลวงวิญญาณของเด็กน้อย เสมือนกับมัจจุราชที่พยายามจะดึงวิญญาณเข้าไปสู่ปรโลก ก่อนจะยึดร่างของเด็กคนนั้น เพื่อสู่พลังกายหยาบต่อไป เหมือนกับที่ Bride in Black ทำกับจอร์จในภาคที่สองครับ แต่สำหรับ Insidious ทั้งสี่ภาคนั้น ดูเหมือนว่าเอลิสจะคอยทำหน้าที่ขัดขวางการลักพาตัวของสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอด มันจึงไม่แปลกที่ว่าทำไม เธอถึงโดนหมายหัวจากพวกมันมากมาย และรอคอยวันชำระแค้นจากห้วงปรภพนี้ และถึงแม้ว่าสำหรับในเรื่องของ Insidious จะยังไม่มีการปรากฏเนื้อหาที่ชัดเจนมากของ Lipstick Face แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้า Lipstick Face นี้จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับปีศาจที่แข็งแกร่งกว่านี้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังในมิติปรภพอันมืดมิดนี้อย่างแน่นอน ยังไงแล้วในตอนนี้เราก็คงทำได้แค่รอติดตามเรื่องราวของ Insidious กันต่อไปเท่านั้นแหละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวสมมติฐานคร่าวๆของปีศาจ Lipstick Face นะครับ อย่างไรแล้ว ถ้าหากใครที่มีเบาะแสหรือข้อมูลดีๆมาแชร์ต่อๆกัน ก็สามารถแชร์กันได้ในคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ